จากสัตว์ที่หน้าตาดูประหลาดประหลาดๆกลายเป็นเหมือนสถาปนิกผู้สร้างเซเลงเกตี้อย่างที่คุณซินแคลร์บอกไว้ จริง ๆ ว่าเซเลงเกตี้ที่เราเห็นทุกวันนี้ จะไม่มีทางเป็นแบบนี้ได้เลย ถ้าไม่มี wildebeest
ดังนั้นบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ Wildebeest ไม่ใช่แค่สัตว์หน้าตาตลกตลกๆหรือดูเป็นเปินนะคะ แต่มันคือผลงานชิ้นเอกของการปรับตัวจริง
เป็นผู้ชนะในเกมวิวัฒนาการ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนที่สร้างและรักษาความมหัศจรรย์ของเซเลงเกตี้เอาไว้
ฟังเรื่องนี้แล้วทำให้ต้องกลับมาคิดต่อเลยนะครับว่า ในโลกของเราเนี่ยยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากน้อยแค่ไหนที่เราอาจจะมองว่ามันธรรมดาธรรมดา หรือไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย
อืม
แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองสำคัญมากๆ คอยค้ำจุนระบบนิเวศที่เราอาศัยอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่เคยรู้หรือไม่เคยให้ความสำคัญกับมันเลยก็ได้
นั่นสินะคะ น่าคิดมากเลยค่ะ